รื่องนี้เป็นเรื่องวุ่นๆที่วันนี้เนี่ยในโลกโซเชียลมีการแชร์กัน ต่อไปเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้บริการเหมือนอำเภอเนี่ยเขาจะไม่เรียกเราเรียกลุงเรียกป้า ไม่เรียกแล้วนะคุณผู้ชมเขาจะต้องมีการเรียกด้วยถ้อยคำที่สุภาพ
เออ
คุณลูกค้าคะ คุณสวิตคะแบบนี้แล้ว
เป็นประกาศเป็นคำสั่งมาเลยเหรอ
เป็นเรื่องเป็นราวและหลายคนบอกว่าเอ๊ะยังไงอะที่มาที่ไปมันมาจากอะไร เรื่องของเรื่องก็คือกรมการปกครองค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใช้บริการในศูนย์บริการประชาชนในห้างแห่งหนึ่งนะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมักจะมาเรียกคนที่มาใช้บริการเดี๋ยวก็เรียกลุงเดี๋ยวก็เรียกป้า คนที่มาประชาชนก็บอกว่าฟังแล้วรู้สึกไม่เหมาะสมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรออกมาตรการอย่ามาเรียกผู้ใช้บริการด้วยคำนี้
อ๋อ
ให้เรียกว่าคุณลูกค้าหรือเรียกชื่อแทนไปเลยแล้วขอให้ปฏิบัติด้วยความสุภาพเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของราชการในกรมการปกครองเหมือนกับมีคอมเมนต์มาจากประชาชนแบบนี้ค่ะ
ร้องเรียนมานะพอกรมการปกครองรับเรื่องร้องเรียนนี้มาก็รับลูกทันทีนะครับท่านอธิบดีส่งหนังสือเวียนไปยังศูนย์บริการประชาชนของกระทรวงมหาดไทยทั่วประเทศเลยขอให้จังหวัดแจ้งสำนักทะเบียนอำเภอที่มีเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้มหรือศูนย์บริการประชาชนให้ปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการแก่ประชาชนด้วยความสุภาพทั้งกิริยาวาจาตามแนวทางการสื่อสารและก็หลักมารยาทสากลอย่างเหมาะสมโดยเคร่งครัดครับ นะแต่จริงๆในความเป็นจริงไม่รู้ว่าบังคับใช้จริงจังแค่ไหนอ่ะแต่มีเหมือนประกาศแบบนี้ออกมาก็คือเหมือนกับว่าก็ฟังเสียงประชาชนไงนะคุณ
คุณคอมเมนต์มาเรื่องนี้อ้าวก็ได้ฉันไม่เรียกคุณว่าลุงก็ป้าก็ได้อ้าวแล้วยังไงสมมติไปอย่างเงี้ยอ้าวลูกหลานที่เรารู้จักแต่ก่อนเรียกลุงกายจะไม่เรียกแล้วนะแล้วลุงกายจะยังไงบอกเอ้าโถเอ้ยน้อยเอ้ยก็คนกันเองอะทำไมห่างเหินน่ะอ้าวแล้วการบริการประชาชนมันจะใกล้ชิดกันได้หรือเปล่ามันจะเข้าถึงกันได้ไหมคุณติดใจอะไรคะติดใจที่ฉันเรียกลุงเหรอ
เออ เออ ครับ อ๋อ ผมก็
คุณไม่คุ้นใช่ไหม
คุณป้าพุ่มเชิญใช้บริการได้เลยคือผมว่าอาจจะไม่ได้บังคับใช้จริงจังหรอกมั้งเนาะในความเป็นจริงนะบ้านเรามีความแบบในชุมชนไง
ค่ะ หรือบางคนเนี่ยก็มองว่าแหมการให้บริการของเจ้าหน้าที่นะบางคนเนี่ยเรียกว่า
ครับ
ทำงานดูแลประชาชนก็เหนื่อยแล้วบางทีเนี่ยคิดเล็กคิดน้อยไปไหมเรื่องการเรียกลุงเรียกป้าแต่ก็เป็นคอมเมนต์มาก็กรมการปกครองก็รับลูกต่อ
อืม เนาะ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ